ส้มตำส้มตำปูปลาร้าด้วย
ต้องปูปลาร้านะ
ใช่แล้วไม่ใช่ปลาร้าที่แบบว่าปลาร้าหรูอะค่ะปลาร้าแบบต้มเลยใช่ใช่ใช่ favorite เลยจริงๆใช่
ปลาแดกเราเนี่ยแหละต้มต้มกัน เฮ้ย ชอบอาหารอีสานใช่ไหมพี่ก็ชอบนะ
ที่ไทยมีทุกอย่างมี party ที่ดีมี food ที่ดีมี people ที่ดี
เออ
ถ้าอียิปต์คือ strict มากเลยค่ะ
strict มากเหรอ
ค่ะคือถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะคือไม่สามารถออกจากบ้านคนเดียวได้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะจะต้องมีญาติหรือเพื่อน
เพราะว่าเพราะว่าอ๋อมันอันตราย
ใช่ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับหลักศาสนาด้วยค่ะ
อ๋อใช่
ใช่ค่ะ
ก็เป็นมุสลิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะมีกฎแบบห้ามผู้หญิงออกไปไหนมาไหนคนเดียวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ย
ค่ะ <laughs>
อ๋อ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์เพื่อนใหม่นะได้ข่าวว่าน้องเขาเป็นลูกครึ่งไทยอียิปต์ด้วยสุดยอดเลยพูดไทยชัดมากเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องกันหน่อยว่าโตที่ไทยไหมทำไมพูดไทยชัดจังแล้วเคยไปเที่ยวอียิปต์หรือเปล่านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะชื่อฮันน่านะคะฮันดี้อาเลียบาสค่ะหนูอายุ21ปีนะคะแล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยอียิปต์ค่ะ
ลูกครึ่งไทยอียิปต์เหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าพูดตรงๆว่าถ้าไม่รู้นี่ไม่ดูไม่ออกจริงๆนะ
ไม่มีใครรู้
ใช่ไหม
ไม่มีใครรู้เลยถ้าหนูไม่พูดไทยไม่มีใครรู้
จริงเรามีบัตรประชาชนสัญชาติไทยด้วย
มีค่ะ
เฮ้ยสุดยอดมันเป็นไงมาไงครับแบบคือแบบเราโตที่นี่ไหมคุณพ่อย้ายมาตอนเด็กเหรออะไรอย่างงี้
คือหนูเกิดที่นี่ค่ะ
อ่า
โตที่นี่เลย
อืม
กรุงเทพ
อ่า
คุณแม่เป็นคนกรุงเทพค่ะคุณพ่อเป็น Egyptian ค่ะ
ครับผม อ่าคือคุณพ่อย้ายมา
ใช่ค่ะ
ตอนเด็ก
แล้วก็คือหนูไปอียิปต์เฉพาะ holiday เท่านั้น
อ๋อเหรอ
ไม่เคยไปเติบโตที่นู่นด้วย
ไม่เคยไปอยู่ อ่า
ที่ไทย100%เลยค่ะ
ก็คือโตมาในโรงเรียนไทยธรรมดาเลย
คือหนูเป็นเหมือนคนไทยแต่หน้าไม่ใช่คนไทยแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อ แล้วตอนเด็กก็คือเข้าเรียนแบบมัธยมโรงเรียนปกติทั่วไป
ใช่ค่ะ ตอนประถมหนูเรียนโรงเรียนรัฐบาลที่ไทยค่ะ
อืม อ่าแล้วภาษาอังกฤษล่ะเราพูดภาษาอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหม
เพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อเวลาสื่อสารกันจะต้องใช้
สื่อสาร
English
อ่า
หนูก็เลยได้ English
เอ้ยดีจัง
ก็เลยได้ไทยจากแม่ด้วย
อัตโนมัติไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เรียนที่นี่จบมหาลัยแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
เรียนที่ไหนถามได้ไหมครับ
เรียนที่รามคำแหง International School ค่ะ
อ๋อรามคำแหงโอเคโอเค
ใช่ค่ะ
อ๋อเรียนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ใช่ค่ะ
โตที่ไทยมาเหมือนแบบโตกันในสังคมปกติทั่วไปอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ได้มีปัญหาอะไร
ถูกต้อง ถูกค่ะ
ไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศด้วย
คือจะไปนานๆสุดเลยก็คือ6เดือนแบบเนี้ยค่ะ
อ่า
3เดือน6เดือนแต่ส่วนมากคือเติบโตที่ไทยใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยปกติเลยค่ะ
ครับผมแล้วรู้สึกยังไงบ้างแบบในการเติบโตที่ไทยเราก็เป็นคนไทยคนหนึ่งใช่ไหมแบบรู้สึกว่าประเทศไทยเราแตกต่างจากประเทศอื่นบ้างไหม
แตกต่างค่ะ
อ่าพูดถึงอียิปต์ก็ได้มันจะได้ใกล้เคียงสุดเนาะ
โอเคค่ะคือประเทศไทยคืออิสระค่ะทุกอย่างคือฟรี
ครับผม
free freedom everything is free like you can do anything without having a strict law or something like that
Freedom yeah อ่าใช่ครับ yes อืมอืมครับ
คือ ที่ไทยมีทุกอย่างมี party ที่ดีมี food ที่ดีมี people ที่ดี
เออ
ถ้าอียิปต์คือ strict มากเลยค่ะ
strict มากเหรอ
ค่ะคือถ้าเป็นผู้หญิงอะค่ะคือไม่สามารถออกจากบ้านคนเดียวได้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะจะต้องมีญาติหรือเพื่อน
เพราะว่าอ๋อมันอันตราย
ใช่ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับหลักศาสนาด้วยค่ะ
อ๋อใช่
ใช่ค่ะ
ก็เป็นมุสลิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะมีกฎแบบห้ามผู้หญิงออกไปไหนมาไหนคนเดียวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ย
ค่ะ
อ๋อ อ๋อต้องมีแบบครอบครัวไปด้วยหรือแฟนหรือคนที่ดูแลเราอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะแต่หนูก็เติบโตที่ไทยก็เลยไม่ได้ strict ขนาดนั้น
อ่าเราก็ไม่ได้แบบไปลึกอะไรเราเป็นคนไทยเราก็ไปเที่ยวชิวๆมีคนไทยก็ใจดี
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
มีปาร์ตี้อาหารก็ดีด้วยโตมากินอาหารอะไรก็ปกตินั่นแหละ
ถูกค่ะ ถูกค่ะ
ชอบกินอาหารอะไรบ้างครับ
favorite ส้มตำส้มตำปูปลาร้าด้วย
ต้องปูปลาร้านะ
ใช่แล้วไม่ใช่ปลาร้าที่แบบว่าปลาร้าหรูอะค่ะปลาร้าแบบต้มเลยใช่ใช่ใช่ favorite เลยจริงๆใช่
ปลาแดกเราเนี่ยแหละต้มต้มกัน เฮ้ย ชอบอาหารอีสานใช่ไหมพี่ก็ชอบนะ
หนูเพิ่งกลับไทยมาหนูไปกินร้านอาหารอีสานอันดับแรกเลย
อ๋อพอกลับมาถึงไทยเพิ่งไปเที่ยวที่ไหนมาครับ
ถูก ไปปารีสมาค่ะ
อ่า
เพิ่งกลับมา
ตอนแรก
เพิ่งกลับมาเมื่อวานเองเนี่ย
เจอ เออตอนแรกเจอน้องใน TikTok ก็แบบเอ๊ะน้องเป็นคนฝรั่งเศสเปล่าวะแบบเห็นอยู่เหมือน base ปารีสไงเราไม่รู้แล้วแบบใช่เปล่าวะแต่เออรอไปถามในคลิปดีกว่าจะได้เซอร์ไพรส์ไม่อยากจะรู้มาก่อนนึกออกไหม
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่าโอเคอยู่ได้กลับไปเที่ยวที่อียิปต์บ้างเล็กๆน้อย
ใช่ค่ะเวลาไปหา family ของ dad
ๆอ่า ชอบประเทศอียิปต์ไหมครับ
ชอบนะคะ หนูรู้สึกว่าประเทศอียิปต์เป็นอะไรที่ unique ค่ะ
โอ้ยจริงอันนี้จริง
คือทั้งเรื่องศาสนาทั้งเรื่องวัฒนธรรมทุกอย่างคือไม่เหมือนไทยเลย different สุดๆแต่คือหนูก็ยังชอบประเทศไทยอยู่ดี number one
อืม อ่า พี่เข้าใจใจแน่นอนเราโตที่นี่เนาะแต่ว่าพูดถึงอียิปต์แบบมันก็มีเรื่องวัฒนธรรมโบราณพวกพีระมิดอะไรต่างๆที่มันเป็น
number one เลย
mystery นิดนึงเนี่ยคนไทยพี่ว่าเขาชอบนะเขาโตมาจะดูหนังเรื่องมัมมี่นึกออกปะ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็ดูดูไหม
ดูค่ะได้ดู
คือเราแบบเอ้ยมันมีจริงปะวะอะไรเงี้ยมีเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์ไปเที่ยวแล้วก็ไปพีระมิดอะไรเงี้ยเออเขาก็ถ่ายมาให้ดูอะไรเงี้ยบางทีก็จะมีแบบมันต้องระวังตัวด้วยบางทีมี scam อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลอกเอาตังค์บ้างไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่เยอะเลยค่ะ ใช่ค่ะ
คือมันก็อันตรายในระดับหนึ่งนะต้องระวังตัว
ใช่ค่ะถ้าเป็น tourist นี่ต้องระวังเลยถ้า local เขาจะรู้กัน
ใช่ไหม อ่าไอ้ยมาแล้ว
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเราเคยไปเยี่ยมพวกไอ้นี่ไหมในไคโลปะ
ใช่ไม่เคยไม่เคยไปเยี่ยมไม่เคยดูเลยหนูโตที่ไทยอย่างเดียวเลย
พี่อียิปต์ไม่เคยอ่า อ่า อ่า
ค่ะ
โอเค
<chuckles>
แล้วตอนนี้แบบเรียนจบแล้วทำอะไรอยู่บ้างครับ
คือตอนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านค่ะแล้วหนูก็เพิ่งเปิด business คือ
อ่า
ทำวีซ่าให้กับพี่ๆคนไทยทุกคนค่ะ
อ่ามาถูกทางแล้ว
<chuckles>
พวกเชงเก้นได้หมด
ได้หมดเลยทุกประเทศเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้คุยกับน้องปาแปงเขากำลังอยากจะไปเยี่ยมญาติที่เยอรมัน
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
แล้วเขาถามพี่อยู่ว่าพี่ทำไงดีว่าแบบต้องจ่ายเอเจนซี่ดีไหมหรือทำเองอะไรประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มาถูกทางแล้ว
ทำกับหนูเลยค่ะ <laughs>
อ๋อเราเปิดธุรกิจอันนี้เอง
ใช่ค่ะ
รับทำเอง
ใช่ค่ะ
มันยากไหมครับ
ไม่ยากค่ะ เพราะว่าคือลูกค้าของหนูที่เคยมาทำกับหนูค่ะ โดนหลอกเยอะมากจาก agent ดังๆอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยอ๋อโอเค
เพราะว่าดังถ้าดังปุ๊บเราเหมือน trust เขา
แน่นอนอันนี้แน่นอน
แต่เราไม่เคยรู้ basic information ของเขาเลยแล้วเราก็ไปจ่ายตังค์แล้วเขาก็ทำไม่เหมือนที่เขาโพสต์ไว้แบบเนี้ยค่ะ
ครับ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรก็ว่าไป
ไม่ได้ก็โดนรับเคสแกตลอด
แล้วมัน
<laughs> เคสใหม่ๆไม่ค่อยมีเลย
ก็แบบได้ตังค์ไปแล้วไม่ได้ ก็ฉันทำให้แล้วนะอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ประมาณเนี้ย
แต่ทำวีซ่าก็ยากอยู่นะ ใช่ไหมแล้วแต่โปรไฟล์ของคนด้วย
คือ ยากค่ะ แต่คือที่มาทำได้เพราะว่าหนูมี experience ในการเดินทางไปต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศ
เรารู้แล้ว
พอมีประสบการณ์ตรงเนี้ยมันก็สามารถทำให้เราอะแตกต่างจากคนอื่น เหมือนเราทำเอง เรามีประสบการณ์ตัวเอง
ครับ
เราก็สามารถทำได้เต็มที่ค่ะ
ครับผม คือน้องไปเที่ยวมาหลายประเทศมากแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าก็มีโอกาสได้เห็นวัฒนธรรมต่างๆของแต่ละประเทศของคน
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะแตกต่างจากไทยไหมในมุมมองของเรา
แตกต่างค่ะ
อืม
หนูเมื่อก่อนหนู base ที่ออสเตรเลียนะคะ
เอาเหรอ
ใช่ หนูไปทำงานที่ออสเตรเลีย
คือหลังจากเรียนจบ
ระหว่างช่วงเรียนนะคะ พอ summer หนูก็ไปออสเตรเลียไปทำงาน
โอ้ว้าว
ใช่ คือหนูแบบ
อ๋อ
mix หลาย ๆประเทศมาก
เออสุดยอดมากเลยแล้วเป็นไงบ้างวัฒนธรรมที่นั่นพี่มีเพื่อนออสเตรเลียเยอะมากเลย
ๆ เลย ใช่ค่ะ ออสเตรเลียชิลมากเลยค่ะ
ชิลใช่ไหม
the best สำหรับชิลเลยค่ะ beach คือ the best number one
อ่ะอยู่โกโคสเหรอ
West Coral Bay
โอเคโอเค
Perth อะค่ะ
เพิร์ธโอ เคอีกด้านหนึ่งโอเคเข้าใจละ
down Perth ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อคือเราประสบการณ์เราไปมาหมดแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
ก็ซึมซับวัฒนธรรมรู้ว่ามันอะไรเป็นไงแล้วก็เขาเรียกว่าด้วยประสบการณ์ของตัวเองที่ไปได้หลายประเทศเนี่ยก็เลยสะสมมาแบบเฮ้ยฉันรู้เว้ยว่าจะทำวีซ่ายังไง
ใช่
เปิดเองเลยคราวนี้
ถูกค่ะ มั่นใจด้วยว่าทำได้ดี
นี่ เฮ้ย
<laughs>
มีคนเดียวเลยเหรอมีทีมเปล่า
ไม่มีทำเองคนเดียว
จริงไหมเนี่ย
เรา safe ด้วยเพราะข้อมูลอยู่กับหนูคนเดียว
สุดยอดโอ้ยมาดูคนแล้วเดี๋ยวให้คุยกับป้าแปง
<laughs>
โหดีมากเลยอะแล้วถ้าสมมติว่าคนไทยที่เขาดูคลิปเราอยู่ตอนนี้ใช่ไหมแล้วเขาอยากจะแบบเฮ้ยพี่หนูกำลังจะหาวิธีทำวีซ่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศอยากให้ติดต่อน้องฮาน่าต้องทำยังไงบ้างครับ
ทักinbox ของ TikTok หนูมาได้เลยนะคะ
TikTok ดีกว่า
hantravel.diary ค่ะ หรือไม่ก็ทักทางบ้านเขียวก็ได้ค่ะ
บ้านเขียวเดี๋ยวมีบอกแหละ
ค่ะ
add ไปใช่ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวบอกค่ะ <laughs>
โอเคก็คือช่องใน TikTok เนี่ยก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอันนี้เลยให้ความรู้
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเกี่ยวกับพวกไปกินไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไลฟ์สไตล์ด้วยไลฟ์สไตล์ส่วนตัวด้วย
ใช่ค่ะไลฟ์สไตล์ ใช่ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะมีเขาเรียกอะไรให้ความรู้เรื่องการทำวีซ่านะอย่างนู้นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
แล้วใครที่สนใจนะครับคนไทยที่กำลังคิดว่าเอ้ยช่วงนี้แบบอยากไปเที่ยวต่างประเทศว่ะอยากไปยุโรปอยากไปประเทศนู้นประเทศนี้ทักน้องไปได้นะครับใน TikTok นะครับเดี๋ยวลิงก์อยู่ด้านล่างผมแปะไว้ให้เลยนะครับผมก็ใครอยากไปจัดได้เลยนะครับเดี๋ยวว่าถ้าผมมีโอกาสว่าจะไปไหนอีกมีตังก่อนนะ
โอเคค่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้น้องช่วยเผื่อแบบเพราะเราเป็นคนภาษาอังกฤษพอได้แต่ว่าเรื่องไอ้แบบเนี้ย
<laughs>
register ขี้เกียจ
โอเค <laughs>
แบบไม่รู้ว่าอันไหนเดี๋ยวใส่มั่วเดี๋ยวพังอีกใช่ไหมต้องให้คนเขารู้ทำให้ดีกว่านะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคพี่มีคำถามเรื่องภาษานิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
เพราะว่าช่องพี่ชื่อว่า English Please เนี่ย
โอเค
ก็ทำคลิปออกมาแบบว่าบางทีคุยกับชาวต่างชาติเป็นภาษาไทยบ้างเป็นอังกฤษบ้าง
ค่ะ
คนก็ได้เรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมเรื่องประเทศหรือว่าบางทีเขาฟัง conversation ก็ดูซับเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ความรู้ไป น้องโตที่ไทยโอเคพูดไทยเป็นหลักแล้วพูดอังกฤษด้วยเรียน international พูดภาษาอื่นได้ด้วยไหมครับ
Arabic ค่ะ
อ๋อ yes โอเคก็คือที่อียิปต์เขาพูด Arabic ด้วย
ใช่ค่ะ
ยากไหม
ยากนะคะ แต่คือส่วนใหญ่คือหนูจะพูดกับคุณพ่อ
ครับผม
ไม่เคยพูดกับคนอื่นเลย
คือไม่ได้เรียนอะไรโตมามันซึมซับคุยเฮ้ยเจ๋งว่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูเนี่ยไทย100%เลย
เจ๋งอะ
<laughs>
ได้สามภาษาเออพี่อยากให้น้องฮาน่าช่วยแนะนำคนไทยที่ดูอยู่นะครับว่าเออถ้าเขาอยากจะเก่งภาษาอังกฤษเอาภาษาอังกฤษแล้วกันง่ายๆเนาะเขาควรจะต้องปฏิบัติยังไงบ้างอะไรเงี้ยในมุมมองของเรา
ค่ะ First เลย I think ทุกคนต้องมี
อืม
confidence
เออ
ถ้าอยากพัฒนาตัวเองต้องห้ามกลัว
อืม
คือหนูมีเพื่อนหลาย ๆ คนที่กลัวกลัวว่าเขาจะคิดยังไงว่าภาษาอังกฤษเราไม่ดี แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราไม่เริ่มที่จะพูดก่อนแล้วมันจะไปดีตอนไหน
อ่า
มันก็ต้องเริ่มจากศูนย์ มันต้องเริ่มจากผิด
ใช่
ถ้าไม่มีผิดมันก็จะไม่ถูก
มั่วๆไปก่อนนะเดี๋ยวก็มาเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เริ่มแรกคือต้องเขาเรียกอะไรมั่นใจก่อน
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
แล้วก็พยายาม have society or friends ที่
อ่า
speak English ค่ะ
ก็คือออกไปที่สักที่ที่หนึ่งหรือว่าคบเพื่อนที่ทำให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษรอบๆตัวเรา
ง่ายๆเลยไปคลับ
ชอบไปที่ไหน
ถ้าที่แบงคอก
ไหนลองมาแชร์ดิ
<laughs> ชอบไปฮาวาน่าค่ะ
โอเครู้ไหมว่าฮาวาน่าเนี่ย2 ปีก่อนเนี่ยบ้านพี่เลย
จริงเหรอคะ
ไม่พอดีพี่อ่ะไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าบอกตรงเราแบบเราชอบเพลงแบบฮิปฮอปอะไร R&B แบบนั้นมากกว่าแต่ว่าเพลงลาตินแบบนั้นอ่ะก็ได้นานๆทีแต่ว่า2
ค่ะ
ปีก่อนเนี่ยพี่จะมีเพื่อนกลุ่มใหญ่ที่เป็นคนลาติน
ค่ะ
มีสเปนมีเม็กซิกันพวกอาร์เจนตินาบราซิลอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กวนๆเนี่ยเม็กซิกันทุกทุกวันศุกร์
<laughs>
ฮาวาน่าแล้วแบบค่าเข้าก็แพง
ใช่ ใช่ ใช่
แบบฮะไปอีกแล้วเหรอไปจนแบบจากไม่ชอบเพลงจนต้องเต้นไปกับมันแล้วอะ
ใช่ใช่
เราชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ เนี่ยค่ะแนะนำเลย ถ้าสมมติพี่ๆคนไหนถ้าอยากเรียนภาษาอังกฤษอะค่ะ ให้ไปหาที่ที่คน speak English
อ่า
หรือไม่ก็ไม่ต้อง speak English ขนาดนั้นไม่ต้องเป็น
ครับครับ
native ที่พี่บอกเป็นลาตินเป็นเม็กซิกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่เขาก็พูดภาษาอังกฤษ
มันก็พูดอังกฤษเหมือนกันใช่ ใช่
เหมือนคนภาษาอังกฤษไม่ได้กับไม่ได้เจอกัน มันก็พูดกันได้
ใช่
แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องไปกลัว คือถ้าสมมติว่าเขาพูดไม่ได้เราพูดไม่ได้
อ่า
มันก็จะยิ่งทำให้ภาษามันง่ายขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ก็คือพวกนั้นไม่ใช่ภาษาแม่เขาเป็นภาษาอังกฤษบางทีเขาก็ไม่ได้เก่งไปกว่าเราพูดตรงๆแล้วบางทีสำเนียงก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ใช่แต่ว่ามันก็อยู่กันได้นะมันคุยกันได้แต่บางทีเขาสวิชเป็น Spanish ก็มี
<laughs> ค่ะ
ทำให้เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยพี่ก็ได้รู้สเปนบ้างมันก็สอนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ extra เลย ใช่ ใช่ค่ะ
คือขาประจำฮาวาน่ายังไปอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไป เดี๋ยวคืนนี้ไปด้วย
เป็นไงโอ้ยวันศุกร์ด้วยวันนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
มันยังดีอยู่ไหมพี่นี่ไปเป็นปีแล้วนะ
ดีค่ะ
คนเยอะขึ้นไหม
เยอะค่ะ
เต็มทุกวัน
เยอะแต่ถ้าไปก่อนเที่ยงคืนฟรี
เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายค่าเข้าอะนะ
ไม่ต้องจ่าย
ผู้หญิงอย่างเดียวหรือผู้ชายด้วย
ผู้ชายด้วย
อ๋อเหรอ
อันนี้โปรโมทร้านเลย
อ๋อเพราะว่าพี่เคยไปถ่ายงานที่ฮาวาน่าจำไม่ได้แล้วเพราะเพื่อนมาบอกล่าสุดก็เออมันก็มียังมีค่าเข้าเป็นปกติแต่แบบแสดงว่าพวกเราไปดึกกันเองแน่เลย
<laughs> ใช่ค่ะใช่
อ๋อไปก่อนไม่มีค่าเข้า
ไม่มี
อืมเราไปก่อนใช่ไหมวันเนี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คือข้อแรกมั่นใจข้อ2ไปในที่ที่มีฝรั่งแล้วกัน
ค่ะ
ประมาณนี้แหละเนาะมันก็ไม่มีอะไรมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือไม่ถ้า
ฝึกก็ฝึกเองอะ
ไม่อยากออกไปข้างนอกเป็น introvert ดูหนังก็ได้ค่ะ Netflix ดู YouTube ฟังเพลง
ครับครับ
อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ
นั่นแหละครับใครดูตอนนี้ก็ลองไปทำตามน้องดูนะฮะน้องก็ base อยู่ที่ไทยพูดไทยพูดอังกฤษได้พูดอาหรับิกได้ด้วยโหเป็นความสามารถสุดยอดเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวว่างๆก็ถ้าพี่มีโอกาสได้ไปต่างประเทศเดี๋ยวติดต่อให้
โอเคค่ะ
เพราะว่าหาคนทำ
โอเคค่ะ
นะครับผมก็โอเคสุดท้ายแล้วฝากช่องทางการติดตามอีกรอบหนึ่งแล้วกันถ้าเขาอยากติดตามน้องฮาน่าติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ได้ค่ะ han.travel.diary นะคะช่องทาง
ครับ
TikTok ค่ะ
TikTok IG ไม่
IG just han ค่ะ justt.hann ค่ะ
ได้เนี่ยพี่แปะให้ สองช่องทางนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดใครมีปัญหาอยากจะปรึกษาเรื่องวีซ่าต้องทำยังไงทักหาน้องได้เลยนะครับน้องเขาทำเองด้วยตัวเองด้วยนะไม่ได้ส่งผ่านให้ใครนะเป็นคนเดียวเลยเขาเรียก
ค่ะ ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
one one girl <laughs> ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
one man show
ไม่ <laughs>
สุดยอดมากเลยนะครับผมก็โอเคยังไงก็ฝากไปติดตามน้องฮันน่าด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงคลิปหน้าถ้าผมจะไปสัมภาษณ์ใครยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ตอนเนี้ยต้องบอกว่าเรามีคอร์สใหม่แล้วนะเป็นที่เรียบร้อยเลยถ้าคุณนะครับอยากจะทำงานกับชาวต่างชาติคอร์สเรียนนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับผมใครที่รู้สึกว่าอยาก up เงินเดือนอยากจะพัฒนาตัวเองไปถึงขั้นที่แบบว่าได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตในช่วงเวลาทำทุกๆอย่างแล้วก็ในการทำงานนะครับผมมีคอร์สเรียนใหม่ของ English Please นะครับชื่อคอร์สเรียนว่าอยากทำงานกับฝรั่งใช่ไหมเดี๋ยวเราจัดให้ คอร์สเรียนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ครอบคลุมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเรื่องการหางานเรื่องการสมัครงานเขียนเรซูเม่เขียน CV ไปส่งให้บริษัทชาวต่างชาติเวลาสมัครงานใช่ไหมครับอยากจะ up เงินเดือนนะฮะก็ของเราครอบคลุมตั้งแต่แรกเลยนะการสมัครงานการสัมภาษณ์งานต่อรองเงินเดือนนะฮะจะพูดยังไงให้เขาแบบประทับใจหรือว่าอยากจะรับเราเข้าทำงานนะครับเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมครับรวมถึงถ้าคุณได้ทำงานแล้วการทำงานในบริษัทการคุยกับเพื่อนร่วมงานเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าการสัมภาษณ์งาน present งานต่างๆเป็นภาษาอังกฤษหรือแม้กระทั่งการรับฟังเข้าร่วมประชุมนะครับผมครอบคลุมทั้งหมดเลยตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับผมถ้าใครอยากจะเรียนรู้ใครอยากจะพัฒนาตัวเองนะครับอยากทำงานฝรั่งก็เชิญได้นะคอร์สเราเนี่ยจะลงในเว็บไซต์ SkillLane นะครับเว็บไซต์นี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่แบบว่า professional นะขอบคุณมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็คือจะมาแจ้งข่าวดีให้ฟังว่าเรามีคอร์สเรียนของเราแล้วนะเป็นคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดนะครับยังไงฝาก support ด้วยนะครับ